สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ มาพบกับมาสเตอร์สุวริศ ห้าวหาญในรายวิชา สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วันนี้นะครับมาสเตอร์จะพานักเรียนมาเรียนรู้เรื่องของสัมมนาพระพุทธศาสนากับเศรษฐกิจพอเพียง ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะครับ เรามาทราบถึงจุดประสงค์ของการเรียนรู้กันก่อนนะครับ เรามาดูจุดประสงค์ข้อที่ 1 กัน อธิบายแนวทางการสัมมนาพระพุทธศาสนาได้อย่างถูกต้อง ข้อที่ 2 เห็นคุณค่าของการสัมมนาพระพุทธศาสนา ข้อที่ 3 ปฏิบัติตนในการสัมมนาพระพุทธศาสนาได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ สัมมนาพระพุทธศาสนา สัมมนาพระพุทธศาสนาหมายถึงการประชุมพูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็น โดยใช้หลักการทางพระพุทธศาสนา ผลของการสัมมนาสามารถนำไปเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาคุณภาพชีวิตของตนเอง ครอบครัว ชุมชน และสังคม การสัมมนาพระพุทธศาสนาจะมีอยู่ 3 แบบด้วยกันนะครับ นักเรียน เรามาดูแบบที่ 1 กัน แบบที่ 1 การสัมมนาเกี่ยวกับปัญหาที่เป็นประเด็นน่าสนใจ เช่น กระแสข่าวเหตุการณ์ในชีวิตจริงที่คนส่วนใหญ่ต้องการความคิดเห็นเกี่ยวกับแนวทางปฏิบัติและข้อเสนอแนะต่างๆ ต่อไปแบบที่ 2 นะครับ แบบที่ 2 การสัมมนาเกี่ยวกับหัวข้อตามสาระการเรียนรู้ ที่กำหนดให้เป็นหัวข้อใหญ่ในระดับชั้นเพื่อนำความรู้ที่ได้มาวิเคราะห์ว่าจะบูรณาการกับการใช้ชีวิตประจำวันอย่างไร และวิธีใด โดยเฉพาะเพื่อให้เกิดความตระหนักในคุณค่าของพระพุทธศาสนาที่ใช้แก้ปัญหาคุณภาพชีวิตตนเอง ครอบครัว ชุมชน และสังคม ต่อไปแบบที่ 3 นะครับ แบบที่ 3 การสัมมนาเพื่อพัฒนาศักยภาพครูผู้สอนหรือบุคลากรทางพระพุทธศาสนา เพื่อให้สามารถสอนพระพุทธศาสนา และนำเสนอเทคนิคในการสอนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ขั้นตอนของการสัมมนาพระพุทธศาสนา ขั้นตอนของการสัมมนาพระพุทธศาสนาจะมีอยู่ 4 ขั้นตอนด้วยกันนะครับนักเรียน เรามาดูขั้นตอนแรกกันเลย ขั้นตอนที่ 1 ขั้นเตรียมการ ร่วมกันกำหนดหัวเรื่องหรือประเด็นปัญหาวัตถุประสงค์ จัดเตรียมสื่อการเรียนรู้ที่จำเป็นสำหรับการสัมมนา และจัดเตรียมสถานที่สำหรับการสัมมนา ขั้นตอนที่ 2 ขั้นดำเนินการ ขั้นดำเนินการเป็นขั้นแบ่งกลุ่มย่อยบอกหลักเกณฑ์ต่างๆในการสัมมนาและดำเนินการสัมมนา ขั้นที่ 3 ขั้นสรุป แต่ละกลุ่มสรุปผลการสัมมนาและบันทึกผลนำเสนอการสัมมนาต่อที่ประชุมหรือกลุ่มใหญ่ในรูปแบบที่หลากหลายและมีความคิดสร้างสรรค์ร่วมกันแสดงความคิดเห็นและตรวจสอบข้อมูลสรุปสาระสำคัญที่ได้จากการสัมมนา ขั้นที่ 4 ขั้นสุดท้ายนะครับ ขั้นวัดและประเมินผลการสัมมนา ในขั้นนี้นะครับก็จะมีการประเมินตนเอง ประเมินโดยเพื่อน และประเมินโดยครูผู้สอน ต่อไปนะครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วเกิดวิกฤตทางการเงินทางเอเชีย แต่ชาวไทยก็ผ่านพ้นมาได้ ด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเสนอพระราชดำริเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งมีรากฐานมาจากพระพุทธศาสนาในเรื่องของหลักธรรม ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องของหลักธรรมนะครับ เรามาทราบถึงความหมายที่แท้จริงของเศรษฐกิจพอเพียงกันก่อน เศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจมาจากสองคำคือเศรษฐะแปลว่าดีเลิศ และคำว่ากิจแปลว่าการประกอบการ เมื่อรวมกันจึงได้ความว่าการประกอบกิจการเกี่ยวกับการผลิตการจำหน่ายการจ่ายการแจกการบริโภค และการใช้สอยสิ่งต่างๆให้ได้ผลดีเลิศ ส่วนคำว่าพอเพียง พอเพียงหมายถึงความเหมาะสมหรือความพอดีเน้นการผลิตและการบริโภคแบบพออยู่พอกินเป็นหลัก โดยไม่เน้นกำไรสุทธิหรือความร่ำรวยเป็นเป้าหมายสูงสุด และเมื่อรวมกันจะได้ความหมายว่าการผลิตจำหน่ายและการบริโภคอย่างพอเหมาะพอดีนั่นเอง หัวใจสำคัญของเศรษฐกิจพอเพียงคือ 3 ห่วง 2 เงื่อนไข เรามาดูห่วงแรกกันนะครับ ห่วงที่ 1 พอประมาณ พอประมาณหมายถึงความพอประมาณในทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกอย่างล้วนอยู่ในความพอดี ห่วงที่ 2 เหตุผล มีเหตุผลในการตัดสินใจหรือเหตุปัจจัยที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ห่วงที่ 3 มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี หมายถึงการเตรียมตัวหรือการเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงทั้งระยะใกล้และระยะไกล โดยมีอยู่ 2 เงื่อนไขด้วยกันคือ เงื่อนไขความรู้ เงื่อนไขคุณธรรม เงื่อนไขความรู้จะต้องมีความรอบรู้ มีความรอบคอบ และมีความระมัดระวัง ส่วนเงื่อนไขคุณธรรมจะต้องเป็นคนมีความซื่อสัตย์ เป็นคนมีความสุจริต เป็นคนขยัน และเป็นคนมีความอดทน และจะนำไปสู่ชีวิตอยู่เย็น สังคมเป็นสุข ต่อไปนะครับคือหลักธรรมในเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงมีรากฐานมาจากพระพุทธศาสนาในเรื่องของหลักธรรม วันนี้มาสเตอร์จะมายกตัวอย่างหลักธรรมที่สอดคล้องกับหลักเศรษฐกิจพอเพียงให้พวกเราได้เรียนรู้ไปพร้อมกัน เรามาดูหลักธรรมแรกกันเลยนะครับ หลักธรรมที่ 1 อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เป็นหลักธรรมที่สอนให้มนุษย์เรารู้จักการพึ่งตนเองในการทำมาหาเลี้ยงชีพ หลักธรรมที่ 2 ทิฏฐธรรมมิกัตถะ ทิฏฐธรรมมิกัตถะเป็นหลักธรรมข้อปฏิบัติที่สำคัญที่ทำให้เกิดผลคือความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ทำให้มีทรัพย์สินเงินทอง พึ่งตนเองได้ หรือบางทีเรียกว่าหัวใจเศรษฐี หัวใจเศรษฐีนะครับ มีคำย่อมาจากภาษาบาลีคือ อุอากะสะ เรามารู้จักความหมายที่แท้จริงของอุอากสะกันนะครับ อุ อุทานสัมปทา หมายถึงการขยันหาทรัพย์ด้วยความเพียรพยายาม อา อารักขสัมปทา หมายถึงการรู้จักรักษาทรัพย์ที่หามาได้ กะ กัลยาณมิตตา หมายถึงการรู้จักคบคนดีเป็นเพื่อน สะ สัมมาชีวตา หมายถึงการรู้จักใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียง นี่ก็เป็นความหมายที่แท้จริงของอุอากสะนะครับ หรือนักเรียนจะเรียกสั้นๆว่าหัวใจเศรษฐีก็ได้ เรามาดูหลักธรรมต่อไปกันเลยครับ หลักธรรมที่ 3 โภคะวิภาค 4 โภคะวิภาค 4 เป็นการจัดทรัพย์ในการใช้จ่ายโดยจัดทรัพย์แบ่งออกเป็น 4 ส่วน ส่วนที่ 1 ไว้เลี้ยงดูตนเองและครอบครัว ส่วนที่ 2 ไว้ใช้ลงทุนทำธุรกิจต่างๆ ส่วนที่ 3 ไว้ใช้สำรองเกี่ยวกับการลงทุนทำธุรกิจต่างๆ ส่วนที่ 4 ไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินหรือยามจำเป็น เช่น การเกิดอุบัติเหตุ หรือมีเหตุด่วนที่จำเป็นต้องให้ออกจากงาน เรามาดูหลักธรรมที่ 4 กันเลยนะครับ หลักธรรมต่อไป โภคะอาทิยะ 5 โภคะอาทิยะ 5 นะครับ หมายถึงเมื่อเรามีทรัพย์สินนะครับ ควรนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต เช่น การใช้จ่ายทรัพย์สินเลี้ยงดูตนเองครอบครัวบิดามารดาให้มีความสุข ใช้ทรัพย์สินบำรุงมิตรสหายเพื่อนร่วมงานให้มีความสุข ใช้ป้องกันภัยอันตราย ทำพลีสงเคราะห์ 5 อย่าง ทำพลีสงเคราะห์ 5 อย่างได้แก่ อติถิพลีใช้ต้อนรับแขกการไปมาหาสู่ ญาติพลีใช้สงเคราะห์ญาติ ราชพลีใช้บำรุงการเสียภาษีอากร เทวตาพลี การบำรุงเทวดา เปตพลี อุทิศให้บุพการีที่ล่วงลับ และสุดท้ายนะครับ ใช้บำรุงสมณพราหมณ์พระสงฆ์ผู้ประพฤติดี ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหลักธรรมที่มาสเตอร์ได้ยกตัวอย่างมาในข้างต้น นี่เป็นเพียงตัวอย่างบางหลักธรรมเท่านั้นนะครับ ยังมีหลักธรรมอีกมากมายที่สอดคล้องกับหลักเศรษฐกิจพอเพียงที่พร้อมจะให้เราไปศึกษาและค้นคว้า นักเรียนสามารถศึกษาและค้นคว้าได้ตามอินเทอร์เน็ต หรือตามเว็บไซต์ต่างๆ ศึกษาเพื่ออะไร เมื่อศึกษาแล้วนะครับมาสเตอร์ก็มีความหวังไว้เป็นอย่างยิ่งว่า นักเรียนจะนำความรู้จากการศึกษาเกี่ยวกับหลักธรรมที่สอดคล้องกับหลักเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน หากนักเรียนปฏิบัติตามนะครับ จะทำให้สังคมของเรามีความสุขนะครับ จะไม่มีการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน และจะทำให้สังคมไทยของเรามีแต่รอยยิ้มนะครับสำหรับวันนี้มาสเตอร์ก็ต้องขอลานักเรียนไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ